สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนดราฟรูปในแอป ไอบิสเพ้น นะคะ ก่อนอื่นเราก็กดเข้าไปที่แอป ไอบิสเพ้น เลยค่ะ เมื่อเรากดเข้ามาที่ในแอปนะคะ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้ แล้วก็กดไปที่แกลเลอรี่ของฉัน ก็มันจะขึ้นแบบนี้นะคะ ถ้าเรามีผลงานที่เราทำไว้อยู่ และเราก็กดที่ตัวบวกนะคะ และเราก็กดที่นำเข้ารูปภาพเพื่อที่เราจะเลือกรูปภาพในการดราฟภาพค่ะ และกดไปที่เลข1นะคะ กดบวก เพื่อเพิ่ม layer ที่ 2 เราจะเอาไว้วาดเส้นดราฟรูปนะคะ แล้วก็กดไปที่ layer 1นะคะ คือ layer รูปภาพ แล้วเราก็มาดูแถบข้างล่างนะคะ จะเป็นแถบเลื่อนความสว่างความเข้มของรูปภาพ เราก็สามารถปรับตามขนาดที่เราพอเห็นได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็กดไปที่ layer 2นะคะ เพื่อที่เราจะทำการดราฟรูป แล้วกดเข้าไปที่การบังคับนะคะ แล้วก็กด ติ๊กที่การบังคับให้ fade นะคะ เราก็จะให้ระยะการเริ่มต้นกับระยะสิ้นสุดเป็น 100% แล้วก็ลักษณะของ การ fade นะคะ ก็เป็นหัวแหลม ต่อไปเป็นการเลือก brush นะคะ เราก็กดไปที่ปากกาหัวจุ่มแบบแข็ง เพื่อเลือกในการใช้ในการดราฟรูปนะคะ แล้วก็ปรับขนาดเอานะคะ แล้วก็ดราฟได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะมาเริ่มดราฟในบริเวณโครงหน้านะคะ ส่วนที่เวลาที่เราดราฟหรือวาดผิดนะคะ เราก็สามารถลบได้โดยใช้ยางลบ หรือจะเป็นลูกศรแถบข้างล่างนะคะ ที่หันไปทางซ้ายเพื่อใช้ในการย้อนกลับนะคะ เราก็ดราฟในบริเวณโครงสร้างของหน้าเรื่อยๆ แล้วเราก็ไปดราฟตรงที่บริเวณผมนะคะ ก็เก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆนะคะ ในการวาด หลังจากที่เราดราฟภาพเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดไปที่แท็บที่มีเลข2นะคะ แล้วก็กดปิดการมองเห็นของ layer 1นะคะ หลังจากนั้นเราก็สามารถเลือกสีแล้วก็ลงสีได้เลยนะคะ หลังจากที่เราลงสีไปบางส่วนแล้วนะคะ และบริเวณหน้าเราก็จะใช้บรัชเพิ่มเติมนะคะ ในการตกแต่งรายละเอียดต่างๆ เพื่อให้สมบูรณ์นะคะ ข้างล่างนะคะก็จะสามารถใช้ปรับขนาดของบรัชนะคะ ให้เล็กลงหรือใหญ่นะคะ ตามใจที่เราต้องการว่าเราจะใช้บรัชขนาดไหนในการวาด แล้วเราก็มาเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมตรงที่คิ้วกับบริเวณดวงตาด้วยนะคะ ต่อมานะคะ บริเวณปากเราก็จะเลือกเป็น Airbrush สามเหลี่ยมนะคะ ทาไปที่บริเวณดวงตานะคะ แล้วก็บริเวณแก้ม ต่อมานะคะเราก็มาเลือกสีบริเวณปากนะคะ เป็นสีที่เราติ๊กไว้เตรียมไว้นะคะ แล้วเราก็เอามาระบายใส่นะคะ โดยที่จะเอาสีอ่อนผสมกับสีเข้มๆปนๆกันไปนะคะ ขอบๆก็จะทาสีเข้มๆนะคะ ขอบๆบริเวณปาก และเราก็มาเก็บรายละเอียดต่อที่ดวงตานะคะ ที่เราใช้ปัดแล้วสีมันจางไป เราก็ไปใช้บรัชที่เป็นหัวแข็งนะคะ และเก็บรายละเอียดตรงดวงตาให้เข้มขึ้นนะคะ แบบตรงขนตา พอเราเก็บรายละเอียดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไปเลือกสีนะคะ เพื่อที่จะลงพื้นหลังและลงสีพื้นหลังให้อ่อน เพื่อให้พื้นหลังไม่เด่นมากไปกว่าภาพ พอเราดาภาพเสร็จนะคะ แล้วก็กดไปที่ลูกศรแล้วกดที่บันทึก PNG นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการดาภาพเหมือน ขอจบคลิปเพียงไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ